สุดอลังการงานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบสี่ งานนี้ทำเอาชาวเขมรถึงกับตาค้างกันทั้งประเทศ มหกรรมแสงสีแห่งสายน้ำเจ้าพระยาหรือความอลังการที่โลกต้องจดจำไปตลอดชีวิต สำหรับในปีนี้นะครับประเทศไทยได้สร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่อีกครั้งกับงานวิจิตรเจ้าพระยา ซึ่งได้มีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อสร้างงานนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเนรมิตความสวยงามตระการตาให้แม่น้ำเจ้าพระยาให้กลายเป็นเวทีที่แสดงแสงสีเสียง และวัฒนธรรมที่ผสานความดั้งเดิมและความทันสมัยเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ การจัดงานวิจิตรเจ้าพระยาในปีนี้มีเป้าหมายหลักคือการส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างบรรยากาศให้กรุงเทพมหานคร และพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกไม่ควรพลาด นอกจากนี้ยังเน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการสนับสนุนผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เช่น ผู้ให้บริการเรือสำราญโรงแรมร้านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำ การคาดการณ์ทางเศรษฐกิจชี้ว่า งานครั้งนี้จะสร้างรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท นี่นับเป็นโอกาสสำคัญสำหรับประเทศไทยในการตอกย้ำศักยภาพด้านการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งในระดับโลก สำหรับไฮไลท์ของงานในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงริมแม่น้ำ การฉายแสงเลเซอร์ที่สร้างภาพศิลปวัฒนธรรมไทยและสถาปัตยกรรม ที่เป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพบนผืนน้ำและอาคารริมฝั่ง เช่น วัดอรุณราชวรามและสะพานพระรามแปด การแสดงในครั้งนี้ได้สะท้อนถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยในแบบร่วมสมัย สำหรับในงานนะครับจะมีขบวนเรือไฟประดับ เรือนำเที่ยวและเรืออาหารต่างๆที่ประดับประดาไฟสีสันสดใส พร้อมลวดลายที่สะท้อนเอกลักษณ์และความเป็นไทย ขบวนเรือไฟจะล่องผ่านสถานที่สำคัญตลอดเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และสำหรับการแสดงทางวัฒนธรรมไทยดั้งเดิม ก็จะมีการรับชมการแสดงโขนการฟ้อนรำและการแสดงดนตรีไทยที่จัดแสดงในจุดสำคัญต่างๆ เช่น ท่าเรือต่างๆในพื้นที่นั้นๆ ซึ่งนี่จะแสดงให้เห็นถึงความงามและความลึกซึ้งของศิลปวัฒนธรรมไทย สำหรับตลาดวัฒนธรรมริมแม่น้ำ นักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรมไทยงานฝีมือพื้นบ้าน และอาหารไทยจากตลาดที่อยู่ริมแม่น้ำที่จัดขึ้นในหลายจุดของงานได้ ทั้งนี้นะครับเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่นและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของไทย สำหรับงานวิจิตรเจ้าพระยาในปีนี้ถือว่าได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่หลั่งไหลมาร่วมชมงานอย่างคึกคัก ชาวต่างชาติหลายท่านนะครับได้มีการชื่นชมถึงความงดงามของแสงสีริมแม่น้ำ และนอกจากนี้นะครับยังมีชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกด้วย เช่นกัมพูชาส่วนใหญ่นะครับจะแสดงความคิดเห็นไปในทางอิจฉาประเทศไทย ที่สามารถจัดงานที่ยิ่งใหญ่และแสดงถึงศักยภาพของประเทศได้อย่างยอดเยี่ยม ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้กล่าวว่า งานนี้มันทำให้ฉันรู้สึกว่าไทยคือจุดหมายปลายทางในฝันของนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริง และสำหรับเบื้องหลังความสำเร็จของงานนี้นะครับ คือความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ที่จับมือกันเพื่อเนรมิตความอลังการให้เกิดขึ้น โดยมีการจัดการอย่างมืออาชีพ และการนำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้ช่วยสร้างบรรยากาศ ที่ไม่เพียงแต่จะดึงดูดสายตาชาวต่างชาติ แต่ยังสามารถสร้างความประทับใจที่ยากจะลืมเลือนได้อีกด้วย พันธมิตรในภาคเอกชน เช่น โรงแรมระดับ ห้า ดาวร้านอาหารหรู และผู้ให้บริการล่องเรือสำราญต่างเข้ามามีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมประสบการณ์ที่หรูหรา และสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยว ในขณะที่ภาครัฐมีหน้าที่หลักในการประชาสัมพันธ์งานผ่านสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก สำหรับงานวิจิตรเจ้าพระยาได้กลายเป็นงานประจำปีที่ได้รับการยอมรับในฐานะงานเทศกาลที่โดดเด่นในระดับโลก การจัดงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทย ในการผสมผสานวัฒนธรรมและนวัตกรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังมีแผนที่จะยกระดับงานนี้ในปีถัดไปอีกด้วย โดยเพิ่มความหลากหลายของกิจกรรมและขยายพื้นที่การจัดงานไปยังจังหวัดอื่นๆ เพื่อให้ทุกพื้นที่สามารถมีส่วนร่วมในการต้อนรับนักท่องเที่ยว และสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน งานวิจิตรเจ้าพระยาเป็นการเฉลิมฉลองความงดงามของศิลปวัฒนธรรมไทย และยังสะท้อนถึงศักยภาพของประเทศไทย ในการเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยว และการสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่ได้มีโอกาสสัมผัสกับงานนี้ ล้วนได้รับประสบการณ์ที่น่าจดจำและความประทับใจที่ยากจะหาได้จากที่อื่น นี่คือตัวอย่างของการแสดงถึงความร่วมมือความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถของคนไทยที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยได้อย่างแท้จริง ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียนพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า กราบขอบพระคุณบรรพบุรุษของไทยที่ได้สร้างสรรค์สะสมและรักษาศิลปะ รวมทั้งวัฒนธรรมอันดีงามไว้ให้ลูกหลานคนไทยได้สืบทอด และยังคงไว้ให้ด้วยความภาคภูมิใจและอวดชาวโลกว่าเรายังมีรากเหง้าที่เจริญรุ่งเรืองมายาวนาน และสิ่งเหล่านี้ยังทรงคุณค่าแก่สายตาของชาวโลก จนสามารถสร้างคุณประโยชน์ในทางเศรษฐกิจให้แก่ลูกหลานได้ไปตลอด ความคิดเห็นท่านต่อไป กรุงเทพมหานคร คือเมืองสวรรค์ไม่ต้องแปลกใจว่าจริงหรือ คำตอบมันบอกไว้แล้วว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนมากที่สุดในโลก และเป็นอันดับหนึ่งหลายๆด้านที่ต่างชาติเข้ามาในเมืองนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่มีอะไรเทียบได้กับประสบการณ์จริงในกรุงเทพยามค่ำคืนที่สวยที่สุด โครงสร้างพื้นฐานเก่าและใหม่ยืนหยัดเคียงข้างกันอย่างกลมกลืน ประเทศนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารอันอร่อยทิวทัศน์อันตระการตาทั้งผืนดิน ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้และทะเล เสน่ห์ของท้องถิ่นและวัฒนธรรมที่โดดเด่นจากเหนือจรดใต้ ความคิดเห็นท่านต่อไป การแสดงของไทยงานนี้จะโดนก๊อปโดนเคลมจากคนข้างบ้านแล้วบอกว่า นี่เป็นของตัวเองแนบต้นฉบับมีหลักฐานอยู่บนกำแพง แล้วพวกเขากำลังไล่ให้คนไทยไปศึกษาประวัติมาใหม่ ความคิดเห็นท่านต่อไป วิดีโอของคุณแสดงให้เห็นว่ากรุงเทพเป็นเจ้าภาพจัดงานลอยกระทงในค่ำคืนที่งดงามเพียงใด ฉันล่องเรือไปตามแม่น้ำเมื่อไม่กี่ปีก่อนการจุดพลุดอกไม้ไฟเป็นสิ่งที่น่าจดจำมาก และปีนี้ยิ่งอัศจรรย์ยิ่งขึ้นด้วยการแสดงแสงสีริมแม่น้ำมากมาย ฉันมีโอกาสลอยกระทงหน้าวัดอรุณและฉันได้ความอลังการมาก เป็นคลิปที่มีความสุขมากสำหรับผม ความคิดเห็นท่านต่อไป เป็นคลิปที่สมบูรณ์แบบมากภาพถ่ายของคุณสวยมาก ขอบคุณคุณแม่น้ำและคนต่างชาติที่รักคนไทยอยู่ตลอดเวลา ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันจะบอกว่านี่เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโลก ผู้คนเป็นมิตรใจดีและใจดีอาหารอร่อยที่พักคุ้มราคา โครงสร้างพื้นฐานที่สะดวกสบาย และยังมีสถานที่สวยงามน่าสัมผัส ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยมีครบทุกอย่างไม่แปลกที่นักท่องเที่ยวจะติดใจและกลับมาหลายครั้ง ประเทศไทยผู้คนเป็นมิตรอีกอย่างคืออาหารผลไม้อร่อยมากและราคาไม่แพง ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันก็ชอบกรุงเทพมากเช่นกันกรุงเทพเป็นสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และสนุกสนานอย่างแท้จริงที่ได้ไปที่นั่นในช่วงวันหยุด และนี่ก็เหมือนกับความฝันและประสบการณ์สำหรับฉัน และคนไทยยังให้การต้อนรับที่ดีกับฉันอีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป อัศจรรย์ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ฉันหวังว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะสนุกสนานและเพลิดเพลินกับการรับประทานอาหาร คนไทยทุกคนยินดีและเป็นเพื่อนกับทุกท่าน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันชอบประเทศไทยเพราะความสวยงามทางธรรมชาติ แต่ฉันไม่เห็นคุณค่าของผู้คนที่นี่ฉันได้เรียนรู้เรื่องเลวร้ายมากมายเกี่ยวกับวัฒนธรรมของพวกเขา พวกเขาเป็นคนผิวเผินไม่ซื่อสัตย์กับชาวกัมพูชาในอดีต ด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขารู้ว่าการท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญในประเทศไทย แต่พวกเขายังคงปฏิเสธในการยอมรับว่าพวกเขานำวัฒนธรรมมาจากเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไป ว่าประเทศไทยดูน่าทึ่งมากฉันเคยไปหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ไม่ใช่ประเทศไทยดูเหมือนว่าฉันจะพลาดไปแล้ว อาหารไทยพื้นบ้านจะอร่อยกว่าอาหารไทยที่หาได้จากต่างประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันคิดว่าไทยเริ่มมีการสูญเสียความสนุกสนานไปมากจากอดีต เพราะมีข้อห้ามมากมาย เพราะปัจจุบันประเทศไทยให้ความสำคัญกับการปกป้องสิ่งแวดล้อม นั่นทำให้งานค่อยไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี ที่ทุกคนหันมาสนใจ และให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันมาจากเวียดนามช่วงนี้เมืองไทยมีเทศกาลเยอะมาก ฉันมาจากเมืองพัทยาและฉันหวังว่างานวิจิตรเจ้าพระยาจะทำให้ฉันกลับมาสนุกอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไป งานวิจิตรเจ้าพระยาเป็นวัฒนธรรม ประเพณีของไทยมาช้านาน ประเทศไทยจัดงานวิจิตรเจ้าพระยามานานหลายปี มีบันทึกในประเทศไทยเป็นหลักฐาน ฉันหวังว่างานวิจิตรเจ้าพระยาจะไม่ไปโผล่ขึ้นบนกำแพงวัดของกัมพูชานะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ